คลิปนี้มาชมพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ยอดขุนพล ก็ถือได้ว่าเป็นอีกพิมพ์ทรงหนึ่งที่สวยงาม และก็ดูอ่อนช้อยนะครับ พิมพ์ทรงขององค์พระนะครับ จะมีความคมชัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นซุ้ม เรือนแก้วขององค์พระนะครับ ก็จะดูเด่นชัดทำให้องค์พระดูมีมิตินะครับ องค์พระประธานก็จะประทับอยู่ที่ฐานสิงห์นะครับสามฐาน เรียงกันลงมานะครับ ส่วนที่ใต้ฐานก็จะมีจุดอยู่ห้าจุดนะครับ แต่ละฐานแล้วก็จะมีสามขีดโค้งลงมาเล็กน้อยนะครับ เป็นการตกแต่งแล้วก็ประดับเอาไว้อย่างสวยงามเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นด้านในด้านนอกของเส้นซุ้มนะครับ ก็จะมี คล้ายๆกับลายกระหนกนะครับ สวยงาม ไม่แพ้กันนะครับ พระองค์นี้ ลงรักแล้วก็ทาทับด้วยทองเอาไว้อย่างหนาแน่นนะครับ ส่วนมากจะไม่ค่อยเห็นนะครับ ส่วนมากจะเห็นเป็นเนื้อสีขาวธรรมดา เนื้อสมเด็จนะครับ จะไม่มีการทาทองแล้วก็ ลงรักนะครับ ก็อาจจะมีบ้างนะครับ บางองค์ก็จะมี ลงรักแล้วก็ ปิดทองเอาไว้นะครับ แต่องค์นี้ไม่ใช่ปิดทองนะครับ เป็นการลงรักก่อนแล้วก็ทาทับ ด้วยทองเอาไว้อย่างหนาแน่นนะครับ น่าจะเป็นทองรัตนะนะครับ สวยงามเหลืองอลามเลยทีเดียว ส่วนด้านบนนะครับที่มีการกระเทาะออกไปนะครับ ทำให้มองเห็นเนื้อในได้อย่างชัดเจนแล้วก็สวยงามนะครับ เป็นเนื้อผงพุทธคุณ เห็นไหมครับ เนื้อจะเก่าจะแน่นนะครับ จะเห็นเม็ดมวลสาร ไม่ว่าจะเป็นเม็ดสีเขียว และก็ที่เห็นเป็นสีแดงส้มเล็กๆเห็นไหมครับ เป็นเม็ด ซุ้มกอนะครับ กำแพงซุ้มกอ ก็ถือได้ว่ามีมวลสารนะครับ ในเนื้อพระ ขนาดกระเทาะออกเล็กน้อยยังมองเห็นได้อย่างขนาดนี้นะครับ ยิ่งทั้งองค์พระด้านในนะครับ ยิ่งจะมีมวลสารมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผงพุทธคุณผงวิเศษทั้งห้านะครับ เห็นไหมครับ ด้านข้าง ด้านข้างก็จะดูเป็นธรรมชาติ มีความเก่านะครับ มีร่องรอยของความเหี่ยวยุบย่น มีเม็ดมวลสารให้เห็นนะครับ ด้านหลังก็จะมีการลงรัก เอาไว้อย่างหนานะครับ แล้วก็ทาทับด้วยทอง อย่างหนาไว้เช่นเดียวกันนะครับ เหมือนที่ผมกล่าวเอาไว้ที่ด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับ ไม่ต่างกัน ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ก็จะมีการ ลงรักทาทับด้วยทองเช่นเดียวกันนะครับ ที่เห็นเป็นสี น้ำตาล